เฮ้ยเพื่อนๆครูบอกว่าเขาจะได้เล่นเป็นนางเอกในละครประจำปีนี้ด้วย
เฮ้ย
จริงเหรอเพราะครูบอกเขาว่าเขาว่าตีบทแตก
อุ้ย
ไหนทดสอบดิหัวเราะ ร้องไห้
โกรธ แกล้งตาย
เฮ้ยนางเอกไม่ต้องแกล้งตายก็ได้
นักเรียนคะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่างานโรงเรียนประจำปีนี้ก็จะมีละครเหมือนเดิม แล้ววันนี้ครูก็จะมาบอกนะคะว่าใครจะได้เล่นเป็นนางเอกละครค่ะ นางเอกก็คือระดาค่ะ
อ้าวครูค่ะทำไมเป็นระดาคะไหนครูบอกว่าจะให้เป็นหนูอะค่ะ
ก็มันมีการผิดพลาดเล็กน้อยค่ะครูก็ต้องขอโทษด้วยพอดีว่านางเอกละครปีนี้จะต้องเป็น mermaid ค่ะผมจะต้องยาวค่ะแล้วดูหนูสิคะหนูผมสั้นแบบเนี้ยแล้วดูระดานะคะระดาเขาผมยาวสลวยสวยเก๋เนี่ยคือมันจะต้องมีฉากที่นางเงือกนั่งบนโขดหินแล้วหวีผมนะคะหนูผมสั้นอย่างเงี้ยมันหวีแบบนี้มันไม่สวยค่ะทางคณะกรรมการก็เลยเห็นว่าต้องขอมอบตำแหน่งนางเอก mermaid หวีผมเนี่ยให้ระดาค่ะ
ดีใจด้วยนางเอกเพราะผมเธอแท้ๆเลยนะเนี่ย
อ่ะวันนี้หมดเวลาแค่นี้อ่ะเด็กๆไปพักทานข้าวกลางวันได้ค่ะ
นักเรียนทำความเคารพค่ะขอบคุณค่ะ
แพรเป็นไรลูกไม่ไปกินข้าวกลางวันนะคะ
ครูคะหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
ได้ค่ะมีอะไรคะ
ครูคะที่หนูไม่ได้เล่นเป็นนางเอกเพราะว่าหนูผมสั้นอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละค่ะหนูตีบทแตกนะถ้าหนูผมยาวแบบระดาหนูได้เป็นนางเอกแล้ว
งั้นถ้าหนูผมยาวภายใน1 เดือนหนูก็จะได้กลับมาเป็นนางเอกแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยคือถ้าเธอผมยาวเธอได้บทนางเอกแน่นอนแต่การที่จะมามีผมยาวภายใน1 เดือนก่อนงานแสดงละครมันเป็นไปไม่ได้นะลูก
เฮ้ย โฆษณายาปลูกผมเหรอยังไม่ได้พูดเลย Facebook มันรู้ได้ไงเนี่ย เข้าไปดูดีกว่า ผมดกดำยาวเร็วทันใจนึกอุ้ยจริงเหรอ สวัสดีทุกคนสวัสดี
เฮ้ย แพรเธอกินอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เขาเห็นอยู่เธอกินอะไรบอกมาเถอะ
ไม่ได้กินอะไรเลย
โอเค
ถ้าครูเปลี่ยนตัวนางเอกมาเป็นฉัน เธอจะเสียใจไหมอ่ะ
ไม่หรอกเพราะตอนแรกอ่ะเธอก็จะได้เป็นอยู่แล้วฉันไม่เสียใจหรอก
จริงเหรอ
แต่ วันนี้เธอดูอารมณ์ดีจัง
ก็ ปกตินี่
ไม่ ดูอารมณ์ดีกว่าปกตินะเขาว่า
ปกตินะ
อืม เรื่องอะไรให้ดี
โอ้กันบ้านเมื่อคืน
การบ้านโรงงานยากมากกว่าจะได้นอนดึกมาก
โอ้ 4 ทุ่มอ่ะ
โคตรแบบโหดอ้าวสวัสดีแพร
มากๆอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรของครูก็ไม่รู้ แพร
ปิดหน้าทำไมอ่ะ
ปิดหน้าถือหนังสือทำไมอ่ะเธอยังทำการบ้านไม่เสร็จเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาก็เอาหนังสือลงดิ
ไม่เอาไม่เป็นไร
เอ้ยเอาลงเปิด เปิด เปิด เปิด
เฮ้ย
เฮ้ยแพรเธอไปทำอะไรมา
เขากินยาปลูกผม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาอยากผมยาวจะได้เป็นนางเอกละคร
เฮ้ยแล้วผมยาวไหมอ่ะ
ไม่ยาวอ่ะดียาวแต่หนวดเขาอ่ะ
ไปโกนสิ
โกนแล้วมันก็ขึ้นมาอีกอ่ะ
โอ้ยน่าสงสารอ่ะไม่เป็นไรนะ โอ้ไม่เป็นไรนะ
อ่ะนักเรียนค่ะ อ่ะ
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู แพรเป็นอะไรอะลูก
ไม่เป็นไรคุณครู
แพรเดี๋ยวแพรต้องพูดกับครูดีๆแพรจะปิดแพร เป็นอะไรอะคะทำไมมีหนวดเต็มเลยอะลูก
ค่ะหนูอะไรค่ะ
อะไรคะ
คือแพรเขาบอกว่าเขาไปกินยาปลูกผมอะค่ะเขาจะได้ผมยาวทัน1 เดือนก่อนงานแสดงเขาจะได้เป็นนางเอกอะค่ะ
เอ้า
แต่ว่าผมมันดันไม่ขึ้นมันดันไปขึ้นหนวดแทนนะคะครู
โอ๊ ยตายแล้วแพรโอ๊ยน่าสงสารจังเลยอะ
ไม่เป็นไร
ผมสั้นเหมือนเดิมแต่หนวดยาวเฟิร์มเลย โหนี่เธออยากเป็นนางเอกขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ ครูรู้ละถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวครูจะบอกผู้กำกับให้เปลี่ยนบทจากนางเงือกนั่งหวีผมยาวสลวยบนโขดหินเป็นนางเงือกนั่งหวีหนวดขาวบนโขดหินแทน
ได้เหรอคะครู
ครูว่าได้นะมันก็เป็นครีเอทีฟไงมันก็เป็นแบบว่าละครตลกใช่ดีไหม
เป็นตลก โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
นางเอกของเรา
นางเอกหนวดเฟิร์นค่ะ